ค่ะ ในหัวข้อที่ เจ็ด นะคะ เราจะมา Export ไฟล์เงินเดือนนำส่งธนาคารนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ให้เราคำนวณเงินเดือนส่งธนาคารนะคะ หนึ่ง ในช่วงเดือนที่เราต้องการ Export และเราใส่ค่าธรรมเนียมเลยค่ะ ให้เราเข้ามาที่โปรแกรมเลยค่ะ จากนั้นให้เรามาที่เมนูหลักนะคะ คลิกเลือกเงินเดือนค่ะ เลือกรายการติดต่อข้างนอกค่ะ จากนั้นมาที่ Export ข้อมูลนะคะ เลือกไฟล์ Export ข้อมูลที่ชื่อไฟล์ว่า Export เงินเดือนส่งธนาคารธนชาตนะคะ โค้ดของเรานะคะก็คือ P H A L A E X P ศูนย์หกศูนย์เจ็ดสี่สี่ ค่ะ กดดับเบิลคลิกเลยค่ะ จากนั้นให้เรามาใส่วันจ่ายเงินนะคะ เป็นวันที่ ศูนย์สองสองห้าห้าแปด ค่ะ จากนั้น วันจ่ายเงินเดือนนะคะ ให้เราเลือกวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ศูนย์สองสองห้าห้าแปด ค่ะ จำนวนเงินนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ ให้เราเลือกจำนวนเงินค่ะ ค่า ค่าธรรมเนียมค่ะ ห้า บาทค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นเราจะเลือก Drive C นะคะ ให้เราดับเบิลคลิกที่ Drive C ค่ะ ให้เราเลือกเลือก User ค่ะ คลิกเลยค่ะ จากนั้นเราเลือก Publish ค่ะ เลือกที่ดาวน์โหลดค่ะ แล้วเรากดเรามากด Select ด้านขวามือสี สีฟ้านะคะ คลิกเลยค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นว่าจัดทำไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกโอเคค่ะ เราก็จะมาหน้าของ Export นะคะ ให้เราคลิก Cancel ค่ะ จากนั้นเราจะมาดูที่เรารายการที่เราได้ Export นะคะ เราย่อหน้าของรายของโปรแกรมค่ะ ให้เรามาที่ แล้วก็มาที่ MyCom ค่ะ Drive C ค่ะ User ค่ะ Publish ค่ะ อ่า Publish Download ค่ะ เราก็จะมีรายการของวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด นะคะ ดับเบิลคลิกเลยค่ะ เดี๋ยวจะย่อขยายให้เห็นได้ชัดนะคะ จะเห็นได้ว่า มีรายการอยู่ ห้า บรรทัดนะคะ รายการที่หนึ่งก็คือนางสาวสุขใจเก่งมากนะคะ แล้วก็คนที่สองนายจริงนายดีจริงแน่นอนค่ะ คนที่สามนางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่รหัส สองศูนย์ห้า คือถึงหนึ่งนะคะ ก็คือแถบฟ้าๆเนี่ยค่ะ คือเลขบัญชีธนาคารของนางสาวสุขใจเก่งมาก ส่วน สี่หกสามหนึ่งเจ็ด สี่หกสามหนึ่งห้าเจ็ดห้า ก็คือยอดสุทธิที่จะต้องนำส่งธนาคารนะคะ ส่วนคนที่สองก็เช่นกันค่ะ ตั้งแต่รหัส สองห้าศูนย์ จนถึงสองนี้นะคะ ก็คือเลขบัญชีของนายดีจริงแน่นอนค่ะ ส่วนตั้งแต่รหัสตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ จนถึงแถบนี้นะคะ ก็คือยอดค่ะ คือยอดที่ต้องนำส่งธนาคารคือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าศูนย์ ค่ะ คนที่สามก็เช่นกันค่ะค่ะ เราจะมา เราจะมาดูการคำนวณภาษีนะคะ ว่าของนางสาวสุขใจเก่งมาก จะมียอดเท่ากับ สี่หมื่นสาม สี่หมื่นหกพันสามร้อยสิบห้าบาทจุดเจ็ดสิบห้าสตางค์จริงหรือไม่ ให้เราเข้ามาที่โปรแกรมอีกครั้งนะคะ ให้เราดูยอดตรงนี้นะคะ ของนางสาวสุขใจเก่งมาก คือยอดสุทธิค่ะ สี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ดูอีกครั้งนะคะ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้าจุด ยอดเท่ากันนะคะ จากนั้นให้เรามาดูของนายดีจริงแน่นอนค่ะ ว่ายอดจะเท่ากันหรือเปล่านะคะ ย่อหน้าจอค่ะ แล้วก็ให้เรามาที่ มาดูของนายดีจริงนะคะ ว่ายอดเท่ากันหรือเปล่าคะ เมื่อยอดเท่ากันนะคะ ให้เราดูทั้งสามคนเลยค่ะ เมื่อยอดเท่ากันก็เราก็จะออกค่ะ จากนั้นให้เราคลิกขวามือออกเลยค่ะ close ค่ะ เป็นนั้นว่าเสร็จการนำเสนอของการ Export ส่งธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ